ตอนนี้นะก็ทุกอย่างดูเป็นขาวดำหมดเลยทำให้เรามองไม่ออกเลยนะคะว่าใครเป็นสีอะไรบ้างเนี่ยแม้แต่ตัวเราเองก็ยังมองตัวเองไม่ออก สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนั่นเองและในวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบนี้กันเลยนะคะ Among Us อีกแล้วนะใน Roblox อีกเช่นเคยนะคะในแบบนี้เป็น Among Us เวอร์ชัน3มิตินั่นเองนะคะอ่ะอยากรู้ว่ามันจะ3มิติยังไงเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันเลยนะคะเพราะว่าดูจากหน้าปกเกมแล้วเนี่ยน่าสนใจมากเอาละค่ะไม่รอช้าเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยกับ Among Us แบบ3มิตินั่นเองค่ะเอาละตอนนี้นะพี่นิวก็ เข้ามาใน map นะคะจะสังเกตว่าเราเป็นวิญญาณอีกแล้วนะทุกคนเพราะว่าเราเข้ามาไม่ทันรอบที่เขาเล่นกันอีกแล้วโอ้ยกลายเป็นวิญญาณตัวใสอีกแล้วนะคะแต่ว่าประเด็นก็คือ ทำไม ในเกมเนี้ยมันถึงเป็นสีขาวดำมาทุกคนราวกับว่า Among Us เนี่ยเป็นภาพขาวดำนะคะอะไรกันนี่ทำไมเป็นภาพขาวดำอะงงมากอ่ะตอนนี้นะคะพี่นิวก็เป็นวิญญาณนะทุกคนแต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าใคร เป็น impostor ตรงหลอดด้านข้างนี้นะคะเป็นหลอดที่เราต้องทำให้สีเขียวนี้เต็มหลอดนะคะก็วิธีการเล่นก็เหมือนเกม Among Us ทั่วไปเลยสรุปนะ Imposter ได้กำจัดทุกคนอ้าวเฮ้ยโอเคอุ้ยมาแล้วโอเคครั้งนี้เรารู้แล้วค่ะว่าเราเป็นสีอะไร <laughs> โอ้โหก็จะมีสีสัน พี่นิวได้เป็นตัว Among Us ตัวสีขาวนะคะอ๋อนี่ไงมันสามารถเลือกโหมดได้ว่าเราจะเอาโหมดเป็นแบบว่ายิงปืนกันโหมด report โหมดซ่อนแอบแล้วก็โหมดขาวดำนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะมีการเปิดไข่ด้วยนะคะมีการแบบว่าสุ่มเปิดกล่องนะคะแล้วก็เปิดไข่ด้วยนะไข่น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะทุกคนใช้เงิน Robux ในการซื้อเป็นการสุ่มนะคะว่าเราจะได้สัตว์เลี้ยงอะไร ตอนนี้นะคะเราก็มาโหวตกันเอาเดี๋ยวนะโหวตไม่ทันรู้สึกว่าจะเป็นโหมดของการกดปุ่มป่ะตอนนี้พี่นิวได้เป็น crewmate นะคะหรือว่าเป็นลูกเรือแสดงว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นโหมดขาวดำแต่ว่าอันเนี้ยเป็นโหมดreport นะคะ report คือเนี่ยการกดปุ่มตรงด้านนี้มันมีการให้เราหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาด้วยนะคะอ๋อ อะไรกันเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ หรือว่าอุ๊ยอะไร มีคนฟาวนะคะต้องทำการโหวตนะคะว่าใครเป็นคนฟาวเหรอคือจะบอกว่าในโหมดนี้เราก็งงๆนะคะเราก็ยังไม่เข้าใจอะ skip โหวตไปก่อนละกันยังไง what that อะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงอ้าวสรุปนะอ๋อเป็นการแบบว่าหาคนที่เป็น impostor นั่นแหละค่ะแล้วก็หาถูกเนี่ยนะเมื่อกี้คนที่เป็น impostor ก็ได้ออกจากยานไปแล้วอ่ะโอเคสรุปนะคะก็ คนที่เป็น impostor ออกจากยานไปแล้วคือมันเป็น Among Us ที่แบบว่าเป็น3มิติจริงๆนะดูดิน่ารักมากเลยอะโอเคมาโหวตกัน รู้สึกว่าจะเป็นโหมด black and white กับ report mode นะคะเราก็ทำการกดโหวตไปตรงนี้นะคะตอนนี้คะแนน3-3เอาเฮ้ยคะแนนเท่ากันแบบนี้แล้วทำไงอะมีคนโหวตblack and white 3แล้วก็ report mode 3แล้วก็เวลาก็จะหมดแล้วด้วยอ้าวทำไงอ๋อ กลายเป็น4-4เอายังไงกลายเป็นโหมดอะไรมาดูกันสรุปนะคะพี่นิวก็เป็น crewmate เหมือนเดิม <laughs> เป็นโหมด black and white นะคะนี่โหมดขาวดำโอเคพี่นิวเป็นผู้บริสุทธิ์ตอนนี้นะก็ทุกอย่างดูเป็นขาวดำหมดเลยทำให้เรามองไม่ออกเลยนะคะว่าใครเป็นสีอะไรบ้างเนี่ยแม้แต่ตัวเราเองก็ยังมองตัวเองไม่ออก <laughs> ซึ่งพี่นิวเป็นสีน้ำเงินนะคะแต่ว่าพอกลายเป็นโหมดขาวดำเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเรามองไม่ออกเลยเอ้าใช้อะไรเนี่ยไขควง อ้าวเดี๋ยว แล้วเราจะเอาไขควงมาจากไหนเนี่ยอ๋อต้องไปหยิบมาเอ้าวัดแดดมีการประชุมเกิดขึ้นนะคะมีคนกดประชุมเดี๋ยวนะอ๋อมีการพูดคุยกันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ดูมีคนบอกว่าคนที่ชื่อ ZXZS อะไรเนี่ยเป็น impostor นะคือคนนี้เหรอสีขาวเหรอทำไมถึงเชื่อว่าสีขาวเป็น impostor อ่ะโหวตแล้วกันนะคะพี่นิวก็โหวต ZXZS ไปแล้วกันอ่ะสรุปนะคะใช่ไหมหุ้ยใช่จริงด้วยเอ้ยเดี๋ยวนะโคโค่ซาซ่าเป็น impostor เหรอคืออะไรยังงงอ่ะเดี๋ยวแสดงว่าคนที่ชื่ออะไรนะ ZXZS เนี่ยไม่ใช่ impostor นะคะแต่เป็นคนที่ชื่อว่าโคโค่ซาซ่าก็เลยกลายเป็นว่า impostor ชนะไปงงดีนะทุกคน <laughs> อ่ะมาโหวตโหมดกันดีกว่าหุ้ย มีโหมดเลเซอร์ด้วยอะโหวตเลเซอร์แล้วกันนะคะตอนนี้อ้าวไปไหนกันหมดอะไม่มีใครมาโหวตเลยโหวตเลเซอร์เพื่อนโหวตเลเซอร์โอ้โหเพื่อนเพื่อนจะไปโหวต report ทำไมแล้วเอ้า2-1แล้วเราอยากเล่นโหมดนี้อะอยากเล่นโหมดนี้อยากเล่นโหมดนี้ทำไมเพื่อนไม่โหวตโหมดนี้กันให้ตายเอามานั่นแหละเพื่อนมายืนตรงนี้สิเพื่อนเพื่อนมานี่นั่นแหละมาสิเอายังไงยังไงยังไงทุกคน <laughs> เฮ้ยเพื่อนโอ้โห3-1จบกันกลายเป็นโหมด report นะคะและพี่นิวก็ได้เป็น crewmate อีกแล้วนะทุกคนคือแบบว่าเราไม่ได้เป็น impostor เลยสักครั้งหนึ่งนะคะพี่นิวเป็นตัวสีเหลืองนะคะพี่นิวพอเข้าใจแบบนี้แล้วนะคือเราต้องมาหยิบอุปกรณ์ตรงนี้อุ๊ยมีการดับไฟเกิดขึ้นต้องมาหยิบอุปกรณ์ตรงนี้นะคะแล้วก็ต้องนำอุปกรณ์ตรงนี้ไปทำการซ่อมยานนะคือมันแตกต่างกับ Among Us ที่เราเคยเล่นนะคะมันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะคะว่าให้เราเนี่ยเดินไปทางไหนนะมาดูกันนะทุกคนตอนนี้พี่นิวหยิบปลั๊กไฟมานะคะอ่ะปลั๊กไฟนี่ไง ใช้กันนี้ยังไง บดแดดสำเร็จนะคะ นี่เราก็สามารถซ่อมสิ่งนี้ได้ต่อไปต้องใช้ฮาร์ดดิสก์โอ้โห นี่เราก็ต้องกลับไปเอาอุปกรณ์อีกเหรอเราก็ต้องวิ่งอ้าวเดี๋ยวนะมีการประชุมเกิดขึ้นนะคะตอนนี้มีการกดเรียกประชุมนะคะทุกคนนะก็ใครกดเนี่ย <laughs> ตอนนี้มีผู้เล่นแค่5คนเองนะคะอ๋อนี่ไงคนนี้กด X Zombie Dead เนี่ยฮะ สีฟ้าสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะคนนี้เป็นคนกดนะคะ เอ้าเดี๋ยวนะสีฟ้าบอกว่าเล่นยังไง คือคนที่กดเนี่ยเขาไม่เข้าใจการเล่นนะคะเขาก็เลยกดหยุดถามว่ามันเล่นยังไงก็สรุปนะคะไม่มีใครออกจากยานเพราะว่า สีฟ้าไม่เข้าใจกติกาในการเล่นนั่นเองตอนนี้พี่นิวขอเปลี่ยนมาเป็น ชิ้นอื่นดีกว่าเป็นฮาร์ดดิสก์แล้วกันนะคะฮาร์ดดิสก์นะคะเดี๋ยวนะวางเคเบิลลงก่อน ตอนนี้เราเอาดิสนะเป็นฮาร์ดดิสก์ตอนนี้เราไปห้องที่แบบว่ามีฮาร์ดดิสก์ก่อนละกันคือห้องนี้นะคะ สำเร็จนี่ค่ะ ได้ยัง ได้สิเพื่อนเอาไว้โอเคเรียบร้อยนะคะมันดูเป็น map ที่ทำภารกิจแบบงงๆนะคะเดี๋ยวเราต้องลองอุ้ยอุ้ยโดนเลยอุ้ยโดนสีอะไรโอ้โหโดนเต็มๆเอ้ยเราโดนแล้วโอ้โหเมื่อกี้สีชมพูป่ะสีชมพูอ่ะมีใครพบศพหรือยังเดี๋ยว คือแบบ บอแดดมีการประชุมแล้วนะคะ อ่ะมีการประชุมเกิดขึ้นนี่คนนี้ชื่อโปไทยแลนด์อะไรเนี่ยเป็นคนไทยด้วยนะคะเขาเป็นคนกำจัดเราใช่ไหมแล้วสีฟ้าก็เป็นคนกดประชุมอีกแล้วนะคะรู้สึกว่าคนที่กำจัดเราเนี่ยโยนความผิดให้สีส้มนะคะเขาบอกว่าต่อหน้าเราเลยแล้วสีฟ้าก็บอกว่าสีชมพูเหรออ้าวแสดงว่าสีฟ้านะคะไม่เชื่อสีชมพูแล้วสีชมพูที่กำจัดเรามันบอกว่าไม่ ไอ้ส้มเป็นคนทำ <laughs> แล้วสีชมพูนะคะก็มีการไปบอกสีฟ้าว่าให้โหวตด้วยนะ <laughs> เอ้ยฮาดีอะทุกคนนะส่วนสีส้มนี่เงียบเลยอะทุกคนดูดิ สีส้มนี่เงียบเลย <laughs> มาดูกันว่ายังไงสีฟ้าเงียบไปแล้วนะ อ้าวสีฟ้าโหวตสีชมพูอ้าวยังไงยังไงมาดูกันจะบอกว่าหมั่นไส้สีชมพูมากเลยอะไม่มีการแบบว่ากำจัดออกนอกยานเหรออาจจะบอกว่าพี่นิวเข้าเกมมาใหม่นะคะเมื่อกี้ถึงกับแบบว่าต้องกดออกจากเกมเลยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคือแบบเกมบั๊กนะคะทำให้เกมเนี่ยไม่จบสักทีทั้งที่ impostor เนี่ยกำจัดลูกเรือหมดแล้วนะงงเหมือนกันนะได้เป็น impostor ไหมเฮ้ย โอ้โหเป็น crewmate อีกแล้วทำไมได้เป็นแต่ crewmate เนี่ยอันนี้นะเราก็หยิบอะไรมาก็ได้นะอ่ะสมมติหยิบเป็นไขควงแล้วกันนะคะเราก็ไปหาจุดที่แบบว่าใช้ไขควงแล้วกันคือจุดนี้นั่นเองนะคะ จัดไป เรียบร้อยยังไง บดแดดเอาไว้โอเคซ่อมได้แล้วโอ๊ย อะไรตกใจอ๋อโอเคนึกว่าเราเจอ impostor ไม่ใช่นะคะแล้วเราก็ไปดูอีกนะคะว่าจุดไหนใช้ไขควงนะคะจะบอกว่าไขควงแบบว่ามีให้เราซ่อมเยอะมากตอนนี้พี่นิวก็ยังถือไขควงอยู่นะคะ มาซ่อมดีกว่าซ่อมตรงไหนบอสแดด โอเคเรียบร้อยเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมค้างโอเค อะไรเนี่ยต้องการสายไฟโอ้โหจะบอกว่าเป็นยานอวกาศที่มีการซ่อมที่ไม่สิ้นสุดเลยนะคะซ่อมแล้วก็พังอีกซ่อมแล้วก็พังอุ้ยสีแดงสีแดงโอ้โหเต็มๆเลยทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ ทำไมเราต้องเป็นเหยื่อตลอดเวลาเราโดนสีแดงกำจัดนะคะเมื่อกี้นี้มีการเรียกประชุมแล้วไม่รู้ว่าทำไมเรียกเจอพบศพเราเหรอจะบอกว่ามันเป็น map Among Us ที่งงๆนะคะอาจจะเป็นเพราะว่า map ยังไม่สมบูรณ์นะหรือว่าเกิดอาการ bug เยอะมากๆเลยอะใน map นี้นะคะสรุปนะคะเมื่อกี้นี่คือไม่มีใครออกจากยานไปนะเพราะว่าผลคะแนนโหวตเท่ากันก็ละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้พาทุกคนนะเข้ามาเล่นใน map Among Us เวอร์ชัน3มิติแล้วที่สำคัญนะมีแบบว่าเป็นโหมดการเล่นต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนเลเซอร์โหมดซ่อนแอบนะคะแล้วก็โหมด report นะคะแล้วก็อย่างคือโหมดภาพขาวดำสุดยอดเลยภาพขาวดำนี่ทำให้เราแบบงงงวยมากว่าเราต้องมาเจอAmong Us ตัวสีอะไรบ้างซึ่งเราก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันเป็นภาพขาวดำหมดเลยถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบนี้อาจจะงงๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันมีหลายโหมดนั่นเองนะอ่ะวันนี้พี่นิวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะอุ๊ยเดี๋ยวนะโอ้คนนี้ไงเป็น impostor เอาโถสีขาว สีขาวตายไปแล้วลาก่อยสีขาววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอ้าวเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวนะ impostor มันกำจัดสีฟ้าอีกแล้วอู้โอเคสรุป impostor ชนะไปนะเมื่อกี้นี้แม่ช่างเป็น impostor ที่เก่งเหลือเกินว่าแต่ทำไมเราไม่ได้เป็น impostor กับเขาสักทีเนี่ยเฮ้ย